บุญเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำและต้องทำให้บ่อยๆด้วย เพื่อที่ว่าใจเราจะได้ใสสว่าง สิ่งที่สำคัญก็คือต้องตามระลึกนึกถึงบุญนั้น ด้วยมหาปิติ เพื่อให้บุญนั้นได้ช่อง ส่งผล ให้เรานั้นมีความสุขความสำเร็จในชีวิต นึกถึงอย่างนั้นไปโกรธไปขุ่นมัวเศร้าหมองเดือดดาลเหมือนน้ำเดือด แค้น <laughs> ผูกรัด มือ มัดแขนด้วยขาด้วยเชือก ผูกมัดผูกความแค้นมันเจ็บ นั้นต้องปล่อยความแค้น ในการให้อภัยทั้งบุญจากการให้อภัย และบุญจากการเจริญเมตตา ต้องให้อภัย จนหายแค้น แผ่เมตตา จนความแค้นไม่มี รัศมีก็จะกลับมา ถ้าความแค้นมีรัศมีไม่มา ความสว่างไสวมันก็ไม่มี เพราะนั้นต้องให้อภัย โดยเห็นว่าการให้อภัยนี้ จะทำให้เราไม่มีภัยในภพชาติเบื้องหน้าต่อไป หรือนับตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มาเลยมาเรื่องเป็นต้นไป นี่หลวงปู่เทศเอาไว้ ในเทศนาของท่าน ให้อภัย ย่อมได้รับความไม่มีภัย ให้อะไรออกไป ย่อมได้รับสิ่งนั้นกลับมา เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งป้อม ตั้งท่าที่เดียวว่าเราจะให้อภัย เมตตา ก็มีความปรารถนาดี เมื่อเราปรารถนาดีนะ ใจเราก็ใส สว่าง เป็นสุข เหมือนอย่างไร เหมือนแม่เนี่ย ที่ให้ลูกน้อยกินนม ลูกน้อยนอนอยู่ในตัก แม่พูดกับลูกด้วยจิตที่มีเมตตานะ แม่มีความสุข แม่มองดูลูกน้อยด้วยจิตที่มีเมตตานะแม่มีความสุข ถ้าเราท่านทั้งหลาย มีจิตเมตตาต่อมวลหมู่มนุษย์ ต่อสรรพสัตว์เสมอเหมือนมารดารักบุตร แม่ รักลูกพูดกับลูก มองลูกด้วยจิตที่มีเมตตา ให้ลูกด้วยจิตที่มีเมตตา ไม่เอาเรื่องลูกให้อภัย อย่างนี้แล้วเราก็ใจก็เป็นสุข มีความรัก ลูกใจก็เป็นสุข อยู่กับลูกก็เป็นสุขบางคนก็อยู่กับลูกเป็นสุข เพราะฉะนั้นเราก็มีจิตเมตตา ต่อมวลหมู่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายเอาง่ายๆกันอย่างนี้แหละ เอาว่าเหมือนแม่รักลูก ชีวิตของเราก็จะมีความสุข แต่ถ้าเกิดว่าเราแค้น เราก็จะเดือดเหมือนน้ำต้มที่เดือดพุ่งพล่านมีแต่ไอ เราร้อนไม่เป็นสุข ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่หลับ ทุกข์ เพราะนั้นเราจะต้องพ้นจากความทุกข์คือความแค้น พ้นจากภัย คือการก่อเวร ถ้าแค้นนะมีความทุกข์ ไปทำร้ายเขาเอาก่อเวรวิบากกรรมก็มา ที่ไม่บรรลุธรรมก็มี3เรื่องก็คือ1กิเลส ความเศร้าหมองขวางเอาไว้2การกระทำกรรม ด้วยความแค้นนั้น3วิบากกรรม ขวางเอาไว้3อย่างนี้ กิเลสกรรมวิบากนั่นเองขังเอาไว้ใน วัฏสงสาร ทำให้เรานั้นไม่บรรลุธรรมได้ เพราะฉะนั้นจึงควรให้อภัย ด้วยบุญที่เราให้อภัยนี้ขอให้เราบรรลุเร็ว ด้วยบุญที่ให้อภัยนี้ขอให้เราดวงบุญใหญ่ๆด้วยบุญที่ให้อภัยนี้ขอให้เราได้บุญมากๆด้วยบุญให้อภัยนี้ขอให้เราไม่หลุดออกจากการสร้างบารมี เป็นต้น เราก็รัก การสร้างบารมีนะ รักมาก เราจะทำอะไรก็อธิษฐานจิตให้เราไม่หลุดออกจากการสร้างบารมี อธิษฐานเสมอ ขอให้เราได้ทำบุญบ่อยๆทำบุญมากๆนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆ บุญที่ให้อภัยก็ดีบุญที่มีเมตตาก็ดี บุญที่เราอธิษฐานจิต ตั้งใจมั่น คืออธิษฐานก็คือว่า ทุกครั้งที่เราทำบุญ เราอธิษฐานขอให้บรรลุเร็วขอให้เราไปที่สุดแห่งธรรม ขอให้เราไปดุสิตบุรีระหว่างทาง นั่นเป็นการตั้งเป้า อธิษฐานตั้งมั่นเอาไว้ แล้วก็ทำบุญทุกบุญเพื่อจะไปที่สุดแห่งธรรม ทำบุญทุกบุญที่จะไปดุสิตบุรี มันก็ไม่เคลื่อนเป้า ตั้งเป้าแล้วอธิษฐานไว้ เนี่ยอธิษฐานเป็นอย่างนี้ ทำบุญอธิษฐานจิตพออธิษฐานจิตแล้วก็มุ่งไปดุสิตบุรีไม่ใช่ไปอย่างอื่น ไม่ไปน้ำมวยลงเหล้าอะไรต่าง ไม่ใช่ไปอย่างนั้นเพราะ อธิษฐานอธิแปลว่า ยิ่งใหญ่จิตแปลว่าจิตฐานแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งมั่นของจิตนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีถอน ไปดุสิตบุรีไม่มีถอนไปที่สุดแห่งธรรมอย่างนี้เป็นต้น ทุกบุญ เราก็น้อมจิตมาอย่างนั้น นี่คืออธิษฐานบารมี หรืออธิษฐานจะบวช2 เดือน บวช3 เดือนเนี่ย อธิษฐานถ้าเราถอนมาแล้วเราก็เสียอธิษฐานไปแล้ว ไม่เข้าเป้า นี่ไปดุสิตยากแล้ว ไปที่สุดในธรรมยากแล้ว อธิษฐานรักษาศีล8ทุกวันพระ ทำได้แป๊บนึงถอนอย่างนี้เสียอธิษฐานแล้ว อธิษฐานที่สำคัญจะปล่อยปลาทุกวันอันนี้มาทุกวัน บูชาเจดีย์ทุกวันอันนี้มาทุกวัน อย่างนี้ได้อธิษฐาน ไปดุสิตบุรี ในบุญนี้ ปล่อยปลาทุกวันบูชาเจดีย์ทุกวันไปดุสิตบุรีปล่อยปลาบูชาเจดีย์ทุกวันไปที่สุดแห่งธรรม ให้ปลอดภัยตลอดเส้นทาง อย่างนี้เป็นต้นทุกบุญของหลวงพ่อ ขอให้เราได้รู้ก่อนทำก่อนสำเร็จ ก่อนทำได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตก อธิษฐานจิตเนี่ย แล้วเราก็ลุยเลย ตั้งเป้าไม่ยอมทำช้าทำก่อนแน่นอน ไม่ยอมเผื่อไม่ยอมเลี่ยง ลุยเต็มที่เดี๋ยวทรัพย์มาเอง อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นอธิษฐานนี่สำคัญ อย่าขาดอย่าหลุดทำให้ต่อเนื่องนึกถึงบุญบ่อยๆ คือเป้าหมาย ตั้งเป้าเอาไว้แล้วก็ไปให้ถึงว่าจะทำให้ได้จะบวชให้ได้3 เดือน จะรักษาศีล8ทุกวันพระทุกวันอาทิตย์ จะนั่งสมาธิ2 ชั่วโมง เอาให้ได้นี่อย่างนี้ไม่เสียเพราะนั้นสำคัญมากอธิษฐานจิต อธิแปลว่ายิ่งใหญ่จิตมันก็คือจิตนั่นนะ ฐานว่าที่ตั้งจิตที่ตั้งมั่นนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีถอนเหมือนภูเขา ที่ใหญ่ ลมแรงยังไงก็ไม่มีถอนไม่มีโค่น น้ำมายังไงภูเขาไม่มีโค่น อย่างนี้แหละ ภูเขาหินแท่งทึบตั้งมั่นฉันใด จิตใจของเรานักสร้างบารมีก็ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวฉันนั้น เราก็ตั้งมั่นปล่อยปลากันมาแล้ว ตลอดระยะเวลายาวนาน21 ปี โดยมีอากงเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาประชาเจดีย์ แต่ทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าอากงทุกท่านได้รับฟัง แล้วก็มี Facebook ของพระอาจารย์ อันนี้มีภาพนิ่ง แล้วก็มีไลฟ์สด ปัจจุบันก็มีซูมในมหากรุณาของหลวงพ่อ ให้ลูกๆได้เข้าซูม ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับอาโกอย่างยิ่ง ที่กรุณาเป็นประธานชมรม และกลุ่มปล่อยปลายามเช้าทุกท่าน และเจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ 750 กิโลกรัม และทุกท่านทั่วทั้งโลกที่กำลังปีติรับชมอยู่ตอนนี้ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บแม้แต่นิดเดียวไม่ป่วยไม่ไข้ อายุยืนไม่ทุกข์กายไม่ทุกข์ใจ สมบัติใหญ่ไหลมาตลอดเวลาน้ำหลากชั้นใด ขอให้สมบัติใหญ่ก็ไหลมาชั้นนั้น ทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเธอขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจงมีสมบัติจากราพัฒจินไตยอันใช้ในปัจจุบันเข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัย อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูน สุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาล เกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอก หนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากมาก120 ปีแข็งแรงกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงแคล่วคล่อง ว่องไวดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไป รวยไวรวยแซงดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด เราก็อาราธนาหลวงปู่ที่ศูนย์กลางกาย อาราธนาหลวงปู่อนุภาพวิชาธรรมกาย ของหลวงปู่ช่วยกรุณาคุ้มบุญให้แก่ ลูกหลานด้วย ตั้งใจดีนะ ขอให้ท่านเจ้าภาพที่กำลังป่วยตอนนี้ หรือหายป่วยแล้วก็ไม่กลับป่วยอีก ให้ป่วยให้หายโดยเร็วพลัน 072 ชิตังเมเข้าถึงธรรม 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 สาธุ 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 หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรก็ถึง พระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ตลอดกาลเถิด
072
ดองคือมานิพาติเสยง
072